สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปชม Smart Office บริษัท alltech เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทั้งหมดเป็นระบบ IoT สั่งงานด้วยสมาร์ทโฟน ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับอุปกรณ์ตัวที่ 1 กล้องเอาไว้มอนิเตอร์ดูภายในออฟฟิศ ต่อไปจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ความชื้น ความสว่าง ฝุ่น PM 2.5 ภายในออฟฟิศ อุปกรณ์ต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ควบคุมทีวีและแอร์ ต่อไปเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวภายในออฟฟิศ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ควบคุมการทำงานของสวิตช์และปลั๊กภายในออฟฟิศนะครับ ต่อมาเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวอีกตัวหนึ่งภายในออฟฟิศ มีเซ็นเซอร์ที่ประตูทำหน้าที่ในการตรวจเช็คว่าประตูปิดหรือเปิดอยู่ เพื่อรักษาความปลอดภัยภายในออฟฟิศ ระบบทุกอย่างนี้เราควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ
ไฟออฟฟิศ ไฟหลังออฟฟิศ เปิดปิดแอร์ กล้องมอนิเตอร์ ม่านซ้ายและม่านขวา ปลั๊กไฟต่างๆภายในออฟฟิศ ระบบรักษาความปลอดภัย
ต่อไปจะเป็นม่าน
อุปกรณ์ IoT ในออฟฟิศของเราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้
โอเค Google เปิดไฟออฟฟิศ
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Smart Office ของเรา อีกทั้งออฟฟิศของเรายังเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่ประชาชนและนักเรียนนักศึกษาที่สนใจ IoT เราพร้อมจะแชร์ประสบการณ์ความรู้ต่างๆ